นะจะจะถ่ายรูป
ใช่ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นจุดแลนด์มาร์คตรงนี้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมดีใจมากครับ ในฐานะที่เอ่อทำงานที่วิทยาลัยเทคนิคสกลนครนะครับ ผมมาที่สวนป่าบ้านดิน ก็ท่านดูใน Google Map ก็เห็นแล้วล่ะมาง่ายไปมาสะดวกครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเอ่อเจ้าของสวนป่าบ้านดินเป็นลูกศิษย์พระวิษณุนะครับไอชื่อจริงๆว่า
ผม ผมผมกรนะครับ เสริมศักดิ์คุยมอมครับ คุณพ่อผมจริงๆก็คือรับราชการเป็นเป็นยามรปภที่เทคนิคสกลนครเหมือนกัน
คุณพ่อชื่ออะไร
คุณพ่อสำริดคุยมอมตอนนี้
อ๋อสนิทกันดี ผมเคยไปบ้านน้าสำริดที่
อ่าอ่า ใช่ใช่
ริมริมหนองหาน
ใช่ใช่ครับ
แล้วแล้วเรียนจบปีไหน
ผมปีสี่สองครับปวส
ปีสี่สองแล้วไปเรียนต่อวิศวะ
สี่สอง ผมผมไปต่อวิศวะที่อ่าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันครับ แล้วก็ไปไปอยู่ญี่ปุ่นอีกปีหนึ่งครับ ไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน
ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้า
ก็วัดคุมเขาเรียกครับ instrument
อ๋อครับ
เครื่องเครื่องมือวัดครับ
แล้วแล้วไปไปมามาก็มาทำสวนป่าบ้านดิน
ก็ ทำงานได้สองปีอ่ารัฐบาลเป็นผู้ช่วยนักวิจัยปีหนึ่งหกเดือนแล้วก็ไปทำงานต่าง
ตาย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  ตาย
อ่าบริษัทฝรั่งอีกอีกครึ่งปีแล้วก็เปิดบริษัทเลยครับ
ตาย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 
ผมเปิดบริษัทที่นี่อายุ28วันนี้ครบรอบ 15 ปีแล้วครับ
ที่อยู่ที่นี่
ครับ อันนี้สาขาที่สองครับ
อ๋อไปก็โอเคอยู่
ก็พอได้ครับ บริษัทอยู่ที่ปทุมครับบริษัทบริษัทแม่
เชิญชวนคนมากินมาเที่ยวสวนป่าบ้านดิน
อ๋อวันนี้ก็ วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับ
อาจารย์ผม ผมส่งอาจารย์มาถึงตรงนี้นะ
ทั้งกลุ่มอาจารย์สารแล้วก็ทางอาจารย์เองด้วยนะครับก็เป็นผู้มอบผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วยนะครับ
ผมจะเข็นรถให้อาจารย์มาถึงตรงนี้แล้ว ที่เหลืออาจารย์ขับเอง
ก็คุ้นๆนั่นแหละว่าอาจารย์เสียงนี้หน้าตางี้อ่ะโอเค สีผมอาจจะเปลี่ยน ผมจำได้ว่าแกพูดเก่ง
กำลังย้อมผมขาว
คือคือผมผมทำงานกับอาจารย์นิกรเนี่ย
ก็ฝากมา เราทำเป็นลักษณะแลนด์มาร์คคือที่เที่ยว
คือด้วยวัตถุประสงค์หลักก็คืออยากจะ
เพราะแน่นอนเศรษฐกิจตอนนี้ต้องต้องท่องเที่ยวเนาะถ้าประชาชนเราไม่เที่ยวไม่ใช้เงินเศรษฐกิจเราก็จะไม่เดิน
ให้อาจารย์นิกรเขา ได้ทำในสิ่งที่แกอยาก
ที่นี่เป็นลักษณะท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ
แล้วก็ผมก็เพียงแค่
เกษตรเชิงเทคโนโลยีด้วย
เป็นคนช่วยเข็นรถเท่านั้นเอง
ถ้าใครอยากหาแรงบันดาลใจมาชิมปลานิลอร่อยอร่อย
เข็นรถ เอ่อ
ปลานิลไบโอฟอกคืออะไรเงี้ย keyword เนี้ย
ทีนี้ผมก็คิดว่าก็ช่วยเข็นรถให้
ซึ่งผมก็ใช้เป็นคำว่าไบโอฟอกสกลนครได้ด้วยผมก็ปรึกษาอาจารย์สันว่าเอ๊ะมันจะล่ำโลกไปไหมไบโอฟอกสกลนคร
แก จนแกน่าจะเดินได้
แต่เราทำมาก่อนเราก็ใช้ได้คำนี้
คือคือเอ่ออาจารย์แกก็ต้องเดิน
ไบโอฟอกสกลนครเป็นปลาที่มีรสชาติเหมือนปลานิลกระชังน้ำไหลเลยมันไม่คาวเนื้อแน่นครับ
อาจารย์ก็ต้องไปเดิน
ลองมาดูเลยครับเบอร์เกอร์ฮิตมากเด็กก็ชอบเบอร์เกอร์มีตั้งแต่ราคาเล็กๆ
ทางของอาจารย์ คือคือ คือผม
69 แล้วก็
ผมไม่ใช่ลูกศิษย์แก
ราคา 89 ถ้ามาไลค์มาแชร์
นะแล้วก็เอ่อ
Facebook ก็ลดให้ครับ
เอ่อ
มาได้นะครับ
เบอร์โทรล่วงหน้า
เบอร์โทรครับ 0 8 8 9 9 5 5 8 9 9 หรือ
ไม่ก็ก็ก็เห็นเป็นเอ่อคนตั้งใจ เป็น ผู้ใหญ่และตั้งใจผมก็เพียงแค่เอ่อ
add ไลน์นะครับ at ตัว at แล้วก็ S P D
คนที่มีเวลาแล้วเอาเวลามา
B สวนป่าบ้านดิน หรือจะ search คำว่าสวนป่าบ้านดินใน Facebook โลโก้รูปปลานิลใบตองนะครับ ทักคุณ inbox มาได้เลย
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูในเฟซผมนะ แล้วอ้างชื่อผมนะ
ใช่ลดห้า บาท
ลด 5 บาททันที
สำหรับเบอร์เกอร์
เพราะว่ามันเตี้ย
จากราคา 69 ก็ได้
ก็เลยโกย ตลอด
ก็บอกแล้วอย่าไปใส่บังโคลนอย่าไปใส่สเกิร์ต
64 นะครับ ตอนนี้
ก็เอาแต่ความสวยงามไง
อีกสำคัญครับอ่าเวลาเราเปิดก็คือวันอังคารถึงวันเสาร์นะครับ 10โมงเช้าถึง5โมงเย็นครับอาจารย์
อ่าอย่าลืมมาคิดอะไรไม่ออกไปที่ไหนไม่ถูกมาง่ายๆที่สวนป่าบ้านดินบ้านของคุณ
อาจารย์ก็คิดอยู่แต่ว่าคิดไม่ออก นะคืออาจารย์
ป่าในใจของคุณนะครับ ขอบคุณครับครับ
คือเป้าหมายมันเลื่อนลอยมากจนอาจารย์ไม่รู้ว่าจะ
อันนี้ถ่ายครอบครัวนะเต็มตัวใช่ไหมครับ
ทำยังไงให้มันดู